คาราบาว
ลงเล่นน้ำอ่ะ อ๋อ
นู่นคนชลประทานคนตกไม่กี่วันเอง
อืม ครับผม
เปิดน้ำท่วมเข้าชาวบ้านหมด
อ๋อ พอฝนแรงๆเนี่ยเขาเปิดระบายน้ำ
เปิดทิ้งเลย
อ๋อ
แต่ฝนเยอะน้ำน้อยไม่เปิดให้ใครสักเม็ดหรอก
ครับผม
แล้วน้ำมามันเปิดทิ้งเลย
อ๋อ
แล้วทำไมไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยอ่ะ
ตามตานะ
ไป ตอนเที่ยงโน่นคนจะมาเยอะ
คนตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงเขาจะมา
เล่นน้ำอันนี้เราตาเอ็มเจวัวตาย
บางทีก็นั่งเล่นแถวนั้นเลย
ครับผม
ขอนั่งเล่นได้แม่รอเที่ยงได้ไหมอยากเล่นอ่ะ
ตรงนู้นนะ
ขอเล่นสัก10 นาที ได้ไหมแม่ ฮะ
ไม่ได้
ฮะ ฮะ
นะตรงเป็นที่โล่งๆเขามีห่วงยางมีอะไรเล่น
พ่อขอเล่นได้ไหม
เล่นได้
เย้ ขอ
นะเห็นไหมเล่น เห็นไหม
เยอะนะตลาดแถวบ้านกิโล210
น่ารักนะ
บาท
210 บาท
แต่ก่อนกิโลได้กิโล150 โลได้ยังกล้วยแพง
ครับผม อืม
แม่ลูกวัวน่ารัก
อย่าไปใกล้
เดี๋ยวแม่มันทำ แม่ขับรถกระดิ่งได้ด้วย ไปหา
ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ฮะ
เจนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยตลาด
พ่อตรงไหนเขาเล่นน้ำตรงนั้นเหรอ
ฝั่งด้านนู้นเขาสามารถเล่นน้ำได้
มันไม่ลึกใช่ปะ
ไม่ลึกมาก
แต่ตรงนี้ลึกเหรอ
ใช่ตรงนี้ลึก น้ำเยอะน้ำเริ่มเยอะแล้ว
พ่อ
อืม
หนูขอรอพ่อ
อืม
เที่ยงก็ประมาณ12 นาฬิกาใช่ปะ
เออ
พ่อถ่ายก่อนได้ไหม
จับนะ
พ่อหนูขอเล่นน้ำสัก10 นาทีก่อนได้ไหม
อืม
ถ้าเขามาเยอะๆก่อนหนูขอเล่นน้ำสัก10 นาทีก่อนได้ไหม
ใช่
ได้ไหมพ่อ
ได้ถ้าเกิดเขามาเล่นถ้าไม่มาเล่นเราก็
รอเที่ยง
เดินรอบๆนี่แหละ
อันนี้อ่างเก็บน้ำห้วยตาด
ห้วยตลาด
อ้าวพ่อ นี่
อืม นี่แหละ
พ่อกล้าเดินลงปะเนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนน้ำก็จะเยอะขึ้น อยู่พอสมควรนะครับ ตอนนั้นที่ผมเดินทางมาก็ เป็นหน้า แล้งแล้วไม่ค่อยมีน้ำแต่ตอนนี้น้ำขึ้นเต็มแล้ว แต่ยังขึ้นได้อีก
ฮะ อันนี้ยังถือว่าน้อยอยู่ใช่ปะ
ใช่
ตอนนั้นที่พ่อมามันเยอะขนาดไหน
ตรงนั้นจะเป็นทุ่นระดับน้ำป่ะนะ
ตรงไหน
นั่น เห็นปะ
กระแสไฟฟ้าหรือเปล่า
ทำไมหนูไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้ยน้ำ ต้องเช็คดูก่อนว่าหมาปะ เรียบร้อยใช่ด้วย พ่อนี่อ่างเก็บน้ำ
ตรงโน้นจะเป็นประตูระบายน้ำนะครับถ้าเกิดน้ำมันเยอะเขาก็จะปล่อยลงด้านล่างไปฝั่งด้านโน้น
แล้วทำไมเขาไม่ปล่อยอ่ะ
น้ำมัน ยังไม่เยอะเขาก็ไม่ปล่อย
พ่อหนูขอรอตอนเที่ยงตอน12ได้ปะ12 นาฬิกาแล้วก็ไปกินข้าวตรงนู้นดิ
ใช่ถ้าน้ำเยอะเขาก็ปล่อยลงไป
พ่อเราต้องรอถึง12พ่อเอาปะ กิน KFC แลกพ่อ
กินอย่างอร่อยเลย หญ้าใหม่ๆเนาะหน้าฝนขึ้น
ใช่
หญ้าขึ้นใหม่ๆ เคยเลี้ยงวัวไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ทำไมถึงไม่เคยเลี้ยงวัว ทำไมไม่อยู่กับตาเลี้ยงวัวกับตาเนี่ย
พ่อ ถ้าถีบลูกวัวตกน้ำอ่ะ แม่วัวมัน แม่วัวมันจะโกรธปะ
ไม่โกรธหรอกถ้าหนูถีบลูกมัน มันจะถีบหนูแทนหรือเปล่า <laughs>
ห้องน้ำเยอะๆล้นตรงเนี้ยเขาถึงจะนั่น
เห็นไหมปะ
คือปล่อยให้มันล้นไปเอง
อ๋อให้มันล้นสปริงไปนี้
ล้นไปเอง
อ๋อ เนี่ย
คือถ้าระดับล้นนี่ก็คือน้ำมันเยอะมันล้นไปเอง
ฝายน้ำล้นใช่ไหม เออมันก็ให้มันล้นไปเองอ๋อก็ดีนะไม่ต้องเปิดปิด
ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นก็จะเปิดปิดเนี่ย
ตรงนู้นเป็นประตูเปิดปิดใช่ไหม
ใช่ตรงเนี้ย
แต่ตรงนี้ก็คือ
ถ้าระดับมาขึ้นบนเนี้ยมันก็จะล้นไปเอง
อ๋อ
ก็ให้อยู่ระดับนี้ไง
อ๋อถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้เขาก็จะเปิดตรงนู้นแทน
ใช่ ถ้ามันล้นตรงนี้แล้วแต่ว่าน้ำมันเยอะแล้วก็ต้อง
ด้านหลังนู้นจะเป็นเขากระโดง โน่น
เนี่ยน้ำอันเนี้ยถึงบ้านเราเนี่ย น้ำตรงเนี้ยถึงบ้านเรา
อ๋อที่ปล่อยลงไปทางบ้านเรานู่นน่ะ
จะไปทางตรงเนี้ยไปทางบ้านถาวรไปทางอะไรนู่นไปนู่น
อืม เข้าไปโน่นเลย
มันจะมีข้างหลังบ้านไปทางโคกเก่าไปทางนู้นแล้วก็หลังบ้านตรงนั่นอ่ะ
อืม นี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ่างเก็บน้ำเนี่ย
แต่มันไม่ใหญ่เท่าลำตะคองใช่ป่ะพ่อ
ไม่ใหญ่ตรงนั้นจะเป็นเขื่อนใหญ่ลูก ฝั่งด้านนี้จะมีร้านอาหารเนาะนั่งชิลได้ตรงนี้
นี่เป็นแค่ อ่างเก่า
มีร้านอาหารเนาะสามารถ
แม่ หนูขอเล่นก่อนได้ไหม
นั่งกินข้าวนั่งอะไรได้
แม่เล่นน้ำแลกกับกิน มานี่มานี่เร็ว ไม่ถ่าย
หนูลงไปดูดิ ลงไปดูดิ
ก้าวลงก็เหอะพ่อ
<laughs>
อ๋อ
ตรงนั้นเป็นประตูเราปิดเปิด
แม่
ใช่
ที่เราไปแล้วเนี่ย
เจอแล้ว นี่ไงเขาจะปล่อยมาตรงนี้
นู่นแหละก็เผาอะไรนู่นน่ะฝั่งด้านนู้น
ฮะ
นู่นควันขโมงเลย อ๋อตรงนี้เขากักน้ำไว้ให้วัวกินตรงนี้
ประมาณว่าน้ำมันล้นตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ไงถ้าน้ำมันไม่เยอะไงมันก็ล้นมันก็เล่นได้
เออ ใช่
เป็นที่เล่นน้ำ
นี่ถ้าน้ำล้นปุ๊บคนก็มาเล่นตรงนี้ดิ
เออใช่ ถ้าน้ำไม่เยอะ
น้ำล้นจากตรงนี้คนก็มาเล่นตรงนี้
อืม
ไหลลงตรงโน้น <laughs> ตรงนี้ก็เลี้ยงวัว
ไหลลงไปตรงนู้น
ธรรมชาติต่างจังหวัดนี่ดีมากๆเลยนะครับทุกคน
นั่นแหละตรงนั้นเนี่ยแหละตรงนั้นที่เขาปล่อยน้ำเป็นคลองสายน้ำไปอ้อมไปทางหลังบ้านในนั่นน่ะ
อ๋อตรงโน้นใช่ไหม
เออ อันนี้คือไว้สำหรับน้ำล้นเฉยๆมันก็ไป
อืม
นั่นนะ นั่นจะเป็นคลองไปหลังบ้านอะไรนะบ้าน
ใช่ใช่
เนี่ยเลาะไปเนี้ยเลาะไปโน่นโน่นโน่นก็ไปทางโคกเขาไปทางอ้อมไปทางบ้านเราอ่ะ
อืม ไหลไปทางด้านนี้
เออเนี่ยนั่นเห็นไหมสายแล้วน่ะสายนั่นน่ะ มันก็ไหลไปทุ่งนาไปหลายสาย มันลึกนะ
มันลึก
แล้วฝั่งนี้แล้ว
เขากลัวจมน้ำ
น้ำเยอะ
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้น้ำมันขุ่นเอาไว้ให้วัวกิน
ไว้ให้วัวกิน
ห้ามเล่นน้ำนะครับน้ำลึก โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้
บ๊ายบาย
มาเที่ยวที่ ห้วยตลาดจังหวัดบุรีรัมย์เนาะเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ
มันมีอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำที่เราผ่านไปอ่างอะไรนะห้วยจระเข้มากที่เราเคยไปตรงนั้น
อ๋อ
ที่นึง
ห้วยจระเข้มากอีกที่หนึ่ง
มีหลายอ่าง
มีหลายอ่างอยู่นะครับที่บุรีรัมย์เนาะ วันนี้ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศ
พ่อต่อไป
ยามเช้าๆที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนครับ
ห้วยตลาด ห้วยตลาด
อันนี้อะไรห้วยตลาด
ไอ้ห้วยตลาด
ห้วยตลาด
อันนู้นเลยห้วยจระเข้มากที่เราไปอยู่ตามนู้น
เริ่มสับสนแล้ว ตรงนี้ห้วยตลาดโอเค
ห้วยตลาด
แม่เราหัวต่อไปอ่ะ
บ๊ายบายน้องเอ็มเจ
โอเคบ๊ายบาย
แม่